สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ตื่นรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ มาดูกันว่าคือเราควรที่จะทำยังไงเราถึงจะเป็นผู้ที่ตื่นรู้นะคะ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมโดยธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธศาสนาสอนให้คนทุกคนนะคะเป็นคนดี จริงๆแล้วทุกๆศาสนานะคะ สอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ แต่หลักการในการสอนของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน ซึ่งของพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธเจ้าท่านได้สั่งสอนนะคะ เป็นธรรมะออกมานะคะ มีหลักการนะคะ ให้ทุกคนปฏิบัติตาม ให้เข้าใจก่อนนะคะว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคือธรรมชาติค่ะ ธรรมะคือสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ รู้จักเหตุและผลค่ะ ดังนั้นการที่จะตื่นรู้ได้นะคะ ต้องมารู้ก่อนว่าธรรมะเขาสอนว่ายังไง คือด้วยความที่ธรรมะนะคะ สอนให้เรารู้ว่าเหตุและผลคืออะไร เราก็จะรู้ว่าถ้าเราทำเหตุไว้อย่างไรผลมันต้องเกิดแบบนั้นถูกไหมคะ เราทำเหตุให้ตัวเองมีความสุข เราก็ได้ความสุขณวินาทีนี้ และอาจจะส่งผลให้สุขในวันพรุ่งนี้หรืออนาคตไปได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าจิตเรานะคะก็จะกำหนดความบันทึกนะคะ ทุกๆกริยาทุกๆการกระทำของเราที่เราทำไปเนาะ ดังนั้นคือมาตื่นรู้กันค่ะว่าเราจะตื่นรู้และมีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมได้ยังไงนะคะสำหรับทางธรรมนะคะ ถ้าเราตื่นรู้แล้วนะคะ เราจะเป็นผู้ที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา สามารถมีความสุข มีความอารมณ์ดีนะคะ ตลอดทุกๆวัน แล้วเราควรทำยังไง หลักการในการที่จะมีความสุขของแต่ละคนน่ะ มันขึ้นอยู่กับอะไร เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไง เรามีอารมณ์แบบไหน ถ้าเรามีอารมณ์ที่มีความสุข เรามีอารมณ์สบายยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเบิกบาน ไม่หงุดหงิด ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่กลัว ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเราเป็นคนที่มีความสว่างทางโลกทางธรรมแล้วนะคะ เราคือต้องไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่กลัว ไม่อิจฉา ไม่ริษยา ไม่นินทา อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีความสว่างทางธรรมแล้ว นี่คือสิ่งที่เราสว่างทางธรรมนะคะ เราจะสามารถทรงอารมณ์ตัวเองได้ เราจะสามารถรักษาระดับอารมณ์ ความคิดจิตใจของเรานี่จะเป็นคนที่แบบมีความสุขมาก หลักในการปฏิบัตินะคะ คือต้องรักษาศีลห้าค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิค่ะ แล้วก็สวดมนต์บ่อยๆค่ะ สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ มันจะทำให้จิตใจเรานะคะ รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักธรรมะมากขึ้น รู้จักว่าสิ่งไหนที่เราควรทำสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องสังเกตที่ตัวเองว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงวันนี้เรามีอารมณ์ยังไงนี่คือสิ่งที่ควรทำ แล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้เราสวดมนต์ได้มากๆนะคะเราจะมีสมาธิสติและมีปัญญาค่ะเราจะไม่ทำร้ายตัวเองค่ะเราจะรักตัวเองเมตตาตัวเองด้วยการที่ทำให้เรานะคะมีความสว่างทางธรรมอยู่ตลอดเวลา นะคะเนื่องจากว่าความสว่างทางธรรมเป็นยังไงก็เราจะรู้สึกเบิกบานไม่มีความทุกข์ค่ะไม่โกรธไม่เกลียดค่ะเราจะไม่ริษยาใครไม่พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีไม่กระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เราควรทำใส่บาตรทำบุญนั่งสมาธิภาวนารักษาศีลห้านี่คือสิ่งที่มีคนที่ตื่นรู้ทางด้านธรรมะนะคะเขาจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งคือให้ประโยชน์กับผู้อื่นค่ะเหมือนที่กิฟคิดว่าถ้าสมมติว่ากิฟมาบอกว่าเอ้ยมานั่งสมาธิกันนะรักษาศีลห้ากันนะรักษาความรู้สึกอารมณ์ตัวเองให้มีความสุขนะอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นนะนั่นคือสิ่งที่ควรทำค่ะเป็นทางธรรมที่ เราสว่างแล้วค่ะเราตื่นรู้ค่ะเรามีความสุขตลอดเวลาเบิกบานอยู่ในทางของเรานั่นคือสิ่งที่สามารถทำให้เรามีความสว่างทางธรรมได้เราจะมีความสุขจริงๆค่ะเพื่อนๆและถ้าสว่างทางโลกเป็นยังไงสว่างทางโลกคือประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้วันนี้เพื่อนเคยตั้งเป้าหมายไหมคะ เราอยากทำอะไรอยากประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านไหนเราอย่างเช่นบางคนอยากจะมีเงิน10ล้านบางคนอยากมี100ล้านอยากมีพันล้านเขาก็ทำธุรกิจค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปในสิ่งที่เขารักนะคะแต่ทุกคนต้องมองอยู่ในหลักความเป็นจริงนะคะว่า ก็คือทางโลกเราต้องรู้จักตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราอยากได้อะไรและสิ่งที่เราจะต้องการที่จะสำเร็จในชีวิตเนี่ยคืออะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องตั้งเป้าหมายเมื่อเราได้เป้าหมายแล้วนะคะ เราจงทำค่ะทำด้วยความรักทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความเชื่อมุ่งมั่นตั้งใจว่าเราจะไปให้ถึงค่ะและ วิธีการเราต้องหาวิธีการนะคะว่า เราต้องหาวิธีการว่า นับจากวันนี้ ไปถึงเป้าหมายของเราเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆนะคะและลงมือทำสุดหัวใจทำด้วยความรักทำต่อไป ทำต่อไปจนกว่าจะสำเร็จและเรา จะประสบความสำเร็จทางโลกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะมีหลายคนนะคะที่แบบว่าออกมาพูดแบบกิฟนะคะกิฟต้องการที่จะให้ประโยชน์กับทุกคนให้คนทุกคนเข้าใจว่าทางโลกเป็นยังไงทางธรรมเป็นยังไงสว่างเป็นยังไงและ ตื่นรู้เป็นยังไงตื่นรู้เราต้องมีความสุขเบิกบานทำงานของเราให้มีความสุขในทุกๆวันและ เราก็ยังสามารถทำบุญ ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิภาวนาไปได้ด้วยนี่คือสิ่งที่ เรา นี่คือสิ่งที่กิฟต้องการที่จะมาบอกทุกคนให้ทุกคนได้ตื่นรู้ ตื่นรู้ให้มีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม มันคือเป็นแบบนี้นะคะ พระพุทธศาสนาธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้อย่างชัดเจน ทั้งทางโลกและทางธรรม จริงๆ เรานำทุกคำสอนสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังนั้นคือ ขอฝากทุกคนให้ตื่นรู้กันนะคะ ตื่นรู้มีความสุขเบิกบานคิดให้น้อยสนุกให้มาก ลงมือทำในงานที่รักและทำสม่ำเสมอทำจนประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ นี่คือสิ่งที่เราควรทำค่ะ อย่าลืมใส่บาตรนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาแล้วก็รักษาศีลห้ากันด้วยนะคะทุกคน ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ